สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ รายงานสถานการณ์สดๆณเวลานี้นะครับผมแดดลมล่มตกแล้วครับออกหาถ่ายคลิปได้แล้วพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดเนี่ยแดดเบิดมือเบิดเว้นครับคุณหัวหน้าใหญ่เรากำลังมาเราชาร์จแบตเต็มที่แล้วโอ้รอแป๊บรอแป๊บ <laughs> รอแป๊บนะอันนี้พี่น้องฟังลาวนะครับนะเป็นประเพณีอยู่นี่นะครับวัดหลวงพ่อพระใสพี่น้องฟังลาวเพิ่นก็สิมาปูสาดแล้วก็สินั่งอยู่สิล่ะครับแต่เป็นเว้นแดดลมลมตกก็เต็มเลยนะครับเนาะเป็นเรื่องปกติซึ่งทุกๆปีก็สิเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ยเวทีก็กำลังสิติดตั้งฉากนะครับนะกำลังจะติดตั้งฉากเนี่ยยังบ่ทันแล้วดีนะครับพี่น้องพุ่นน่ะแล้วไปเบิ่งเทื่อมีพี่น้องเนาะเทื่อมีพี่น้องครับอ้าพุ่นน่ะน้องๆแดนเซอร์เราไปเล่นนั่นน้ำสงกรานต์พี่น้องครับเห็นบ่พี่น้องกำลังย่างมา <laughs> ม่วนออกลอกโอ้เป็นตาม่วนเนาะพุ่นน่ะเจ้าได้อีกนี่ตาม่วนแท้เอาลูกพี่สวัสดีครับผมไปจอดรถไสคือบ่เห็น
โอ้ จอดรถไสจอดรถอยู่ขอนแก่นพุ่นบ้านไผ่พุ่น
มาจังไดบัด
มารถบัส
เอาเนี่ยคือบ่มากับผม
อยากขึ้นรถบัสถ่ายคลิปเล่นมานำ
มื้ออื่นได้ไปจั่งใดหั่น
ตอนนี้นอนอยู่ มื้อก็สิไปรถบัส
เนี่ยแต่ผมบ่ผมสิเมือบ้านพอดีก็ไปถ่ายคลิป <laughs> ไปถ่ายคลิปอยู่บ้านผม
ไปนอนบ้านที่บัด
แม่นผมไปนอนบ้าน
เอาไปรถ
ไปเนาะ
บ่
โอ้
<laughs> เดี๋ยวสิไปนำงานรถบัสพุ่นล่ะ
โอ้โอ้ครับจั่งได้ถ่ายคลิป
เออเอามันเหย่าไปเลย
แม่นครับ
เอาเดี๋ยวมารถบัสมื้อสองมื้อ
อุ้ยบ่ปาดโธ่เขาคือได้ไปเที่ยวไปหยังแท้วะพุ่นน่ะมันเห็นพ่อมันเห็นพ่อมันเลยดีใจตั่วพุ่นถ้าได้อาบได้นั่นน้ำเห็นจั่งซั้น
ดีใจหาพ่อมันน่ะเนาะ
ดีใจหาพ่อ <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมแปม
สวัสดีครับเออคือเป็นสภาพนั้น
แปม
ผมมาแต่ไป survey มา
ฮะ โอ้พุ่นบ่
นะครับ
มุนเอเล่เลย
มวนมุนเอเล่ครับผม
<laughs> อ้ายฮักกะตื่น
เขาก็เตรียมมาได้มวนต่ำไปมวนน้ำมูอยู่
บ่รู้เรื่องนำเขาหยัง
โอ้ยเน็ตไหม
บ่ปกติอ้ายก็เป็นคน
พี่ใส่เน็ตอีหยัง
ฮะ AIS
ใส่ได้ป่ะครับ
นี่ดิกำลังถ่ายบ่ได้บ่รู้
มีไวไฟด้วย
บ่
ไปเสียมา100 หนึ่งหัน
บ่ <laughs> อยู่หั้นบ่เออเดี๋ยวสิไปสัมผัสอยู่ดอกฮอดดี้ทวีศักดิ์แต่เก่าสิรู้จักเพิ่นสิพี่น้องลาวเพิ่นสิรู้จักนะครับแต่ว่า มื้อนี้บ่ทันได้เห็นอยู่ครับ บ่ทันได้เห็นแม่ฝั่งทางลาวอยู่ มาบ่น้อมื้อนี้เนาะ ติดต่อเพิ่นบ่ได้ครับ นอกจากสิมาพ้อเพิ่นอยู่หน้างานนะครับเนาะ ติดต่อกันบ่ได้ แม่ทางลาวเนาะครับเนาะ โอ้ เบิ่งพี่น้อง แค่เงินมื้อแลงนี่ต้องได้หลายแน่นอนเลยนะครับผม ผมเบิ่งจากลักษณะแล้ว เบิ่งครับ เป็นลานปูนนะครับ ลานปูนอย่างดี แต่ว่าทุกๆเทื่อสิฝนตกเนาะ คันมาทางโซนทางนี้ทุกๆเทื่อฝนสิตก ป๊าดโธ่ คือครื้นเครงเลยครับพี่น้องครับ ครื้นเครง ครื้นเครง โอ้ย ม่วนครับ มื้อแลงเบิ่งโลด เดี๋ยวครับ ปูสาดยาวมาฮอดพี้ <laughs> ต้องค่อยพาไปเบิ่งภาพรวมนะครับ โอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย ครื้นขนาดนี้ จักสิย่างไปทางใดพี่น้อง เบิ่งครับ <laughs> หลายตะเวนไห้มึงเนี่ย คนนะ อุ้ย อันนี้เวทีบ่ทันได้ว่าสิ ใกล้สิแล้วดอกพี่น้องครับ เพิ่นก็บ่ได้ฟ้าวคักขนาดนั้นเนาะครับ เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันได้ค่ำเนาะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ เบิ่งคนทำบุญอยู่ข้างในนะครับผม กระจัดกระจายกันทั่ววัดนะครับ เพราะว่าเป็นงานใหญ่เด้อพี่น้อง คนหนองคายนี่ก็มาแบบ ว่ามันเบิดจังหวัด คนต่างจังหวัดอีกนะครับ ได้อุดร หนองบัวลำภูหมู่เนี่ยครับ มาอีก คนทั่วสารทิศนะครับหมู่เนี่ย มาทำบุญเนาะ เนี่ย มันหน่อยนะครับพี่น้องครับ หลายคักอีหลี เห็นอยู่หั่น
ไปลงใส่
ได้คลิปแล้ว
ไปสองคลิป
โอ้ ได้สองคลิป ไปไสบัด ไปทำบาป โอ้ ไปทำบุญ
ไปอัพคลิป
อัพอยู่ไสล่ะ ไวไฟบ่ โอ้ ซุมนี้มันรู้จักไวไฟ รู้จักสุวัดเอาโลดเนาะ ไปหาขอหลวงพ่อดีดีนะครับ มาเบิ่งกัน ป้ายงานเขามีคณะใดเนี่ย อ๋อเป็นมือที่สองเด้อครับพี่น้องครับเป็นมือที่สองป๊าดโธ่ เบิ่งครับเบิ่ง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 พี่น้องครับ มื้อวานนี้หมอลำใจเกินร้อยครับ มื้อนี้เป็นเฮาสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็มื้ออื่นเป็นทีมงานครูบาอาจารย์ ระเบียบวาทะศิลป์แล้วมื้อต่อไปก็อีกครูบาอาจารย์อีก ท่านหนึ่งนะครับรัตนศิลป์อินตาทยราชนะครับ รัตตะแล้วก็ปิดท้ายด้วยครูบาอาจารย์ คณะเสียงอีสานครับคุณแม่นกน้อยอุไรพรครับ ชมฟรีนะครับชมฟรีตลอดงานเลยพี่น้องครับอุ้ย มันนะสะออนแผงลอตเตอรี่กับฟอง เบิ่งข้างในติเลยพี่น้องครับ ของ น้องปอมแปมมาโหลดคลิปเนาะ อยากเรียนนี่ เบิ่งครับ
เอาอีกไหม พอยัง
อุ้ยน่าจะตอนนี้โปรคลิปอยู่
นะ คนหลายครับเนาะ
อ้ายไปไหวครับไป
ไปท่านไปไว
เราไม่ได้ไป
ไป
สามารถเรามือไปกับ
เดินเดินเดินก่อน
คนนะ ป๊าดคนหลาย เบื้องหน้าพอดีที่สักก่อน เอาพี่น้องเข้าสำหรับคลิปนี้พอดีที่พี่ศักดิ์อะลาพี่น้องเพียงสำนีนะครับผมเดี๋ยวจะเขาไปทำบุญไหว้พระทำบุญเนาะครับ แล้วก็จะไปโหลดคลิปพร้อม โหลดคลิปไปใส่นี่บ่ข้างใน
พี่ไปใส่บุหรี่
แน่
เดี๋ยวเป็นมันไหนเฮ็ดปก
เอาพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงสำนีครับผู้ใดอยู่ใกล้วัดหลวงพ่อพระไสยอยู่แถวเขตหนองคายกะมามันมาซื้อน้ำกันครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเต็มวงเต็มโชว์ครับพี่น้องครับข้างหลัง ใกล้เสร็จแล้วไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม